นี่ครับคุณพ่อมาจากสุรินทร์คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเจ็ดสิบแล้วครับ
เจ็ดสิบแล้วครับ นี่ครับยังแข็งแรงอยู่เลยครับเนี่ยครับคุณพ่ออยู่สาธิตวิธีการเลี้ยวกดลงกดหางลง อ่าโอเค กดหางลงแล้วก็เลี้ยวครับ นี่ค่อยๆไถไป อันนี้รอบเดินช้าเดิน รอบเดินเบานะครับมันจะเดินช้าๆแบบนี้นะครับคุณพ่ออายุเจ็ดสิบ เนี่ยก็ไถได้ก็จะไปไถทำสวนผัก เนี่ยเวลาจะเลี้ยวกดหางลงอ่า อ่ามันฟรียกขึ้นนิดนึงครับกดหางลงอ่าแล้วเลี้ยวได้เลยเอาล้อขวาอยู่ในร่องเดิม นั่นแหละ ถ้าพ่ออยากเดินไวพ่อก็เร่งเครื่องขึ้นนิดนึงอันนี้ ตาเขา เดินช้าๆไปเรื่อยๆครับ เร่งไปอีกครั้งนึงพ่อหมุนบิดไปอีกครั้งนึงอีกครั้งนึง อันนี้แกไป เบาเครื่องลงอีกนะครับ <laughs> ไม่ใช่เร่งเครื่อง อ่าเร่งมาอีกครั้งนึงครับมาทางนี้ทางนี้บิดมาทางนี้ไม่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเร่งใช่ใช่เนี่ยเราเติมคันเร่งมาแบบนี้
อืม
เนี่ยเวลาเวลาเราจะเร่งเราเร่งมาแบบนี้ครับเร่งเร่งออกมาข้างนอก
โอ้เรื่องข้างนอก
อ่าโอเค
โอ้
อ่าโอเค อันนี้มันจะเดินไวขึ้นนั่นน่ะนั่นน่ะจะเดินไวขึ้น ครับ เนี่ยเบาๆเครื่องก็ได้เด้อกดหางลงกดหางลงอ่าหมุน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  อ่าโอเค นั่นแหละ เนี่ยไถแป๊บเดียวได้แปลงผักแล้วครับอย่างเงี้ย ไถไม่ยากเลย คุณพ่ออายุเจ็ดสิบแล้วครับเนี่ยไถได้ ครับ แกน่าจะเคยไถอยู่นะครับไถรถไถเดินตามแต่ว่าน่าจะไม่ได้ไถนานแล้วมั้ง
หางลงทำไมเป็น คนหางลงที่จะเล่นใช่ไหม
ครับ
นี่คนหางลง
อ่าอ่าถ้ามันเลี้ยวเข้าร่องแล้วพ่อก็พยุงมันขึ้นนิดนึงปล่อยปล่อยมันเลยถ้ามันเข้าร่องแล้ว เรา
คนหางลงเนี่ย
ใช่ครับนั่นแหละเขาเรียกกดหางลง
โอ้ยกขึ้น
อ่าถ้ามันฟรีถ้ามันล้อมันฟรีเราก็จะยกขึ้น อันนี้พ่อเคยไถรถไถไหม
เคยเหรอ
รถไถใหญ่รถไถเดินตามมันนะ
เคยตามอ่ะ
อ๋อนานแล้ว
นี่ยังอยู่ทุกวันอ่ะ
อ๋อยังอยู่ <laughs> มันก็เหมือนกันแหละครับ อันนี้มันเลี้ยวยากไหมพ่อ
ไม่ยากหรอก
เลี้ยวยากไหม
ง่ายอยู่
ง่ายเบา
ครับ
ง่ายนิดเดียว
ครับ
ครับอันนี้เบาเครื่องหน่อยพ่อเดินไวอยู่เมื่อกี้เนี่ยครับ อ่านั่นแหละเบาเครื่องเวลาเร่งเครื่องก็เร่งไปทางนู้นครับผม
อืม
คุณพ่อจากสุรินทร์ครับก็ลองไถ โอเคครับผมขอบคุณครับ